พี่สาว ให้
วางลง
พวกเธอนี่แม่เลี้ยง
这后娘
รูปร่างน่ารักดีนะ
倒模样长得挺标致啊，
น่ากลัวอย่างที่พวกเธอพูดจริงเหรอ
有你们两个说的那么恶毒。
แล้วอีกอย่าง
再说，
คนมีชีวิตคนหนึ่งหายไป
这么一个大活人不见了，
คนในหมู่บ้านของพวกคุณไม่แจ้งตำรวจ
村里的人就不报官？
ถ้าเธอไม่อยู่ในหมู่บ้าน
他要是不在，
ทุกบ้านต้อง
家家户户都得包
ทำเกี๊ยวและจุดประทัด
放鞭炮。
เธอเป็นคนที่พ่อซื้อมา
他是我爹买回来的，
แต่ตั้งแต่พ่อป่วยนอนติดเตียง
自打爹卧床不起，他就变得好吃懒做。
เธอก็เริ่มขี้เกียจ ทุกคนรู้ว่าเธอทำร้ายเรา
大家都知道他虐待我们，
ขอร้องเธอรีบพาเธอออกไปเถอะ
求求你，快点把他带走吧。
นี่มันไม่ใช่การตัดขาดเหรอ ดูเหมือนว่าเหวินซิวเฟินไม่ได้หลอกฉัน งั้นฉันก็สบายใจแล้ว
哎，
เจอคนแล้ว
人已经见到，
เอาเงินมาให้เราก่อน
先把钱给我们。
ฉันให้
พี่ชายไม่เป็นอะไรใช่ไหม คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ให้เงินอะไร ที่ฉันจะพาคือทั้งครอบครัวของพวกคุณ
เสี่ยเซินไม่ได้บอกเหรอ
老大不是说
ให้เราช่วยพาคนนี้ไป
帮你拐走这个女人，
แล้วให้เงินเราหรือ
然后给我们钱吗？
คุณคนนี้ไม่รักษาสัญญา
ไปเร็วบ่า
พี่ชายคุณไม่เป็นอะไรนะ
กล้าหนีฉันจะฟันคุณให้ขาด
หาความตาย ฉันไม่ได้ตายเพราะระเบิดเหรอ ที่นี่ที่ไหน
คุณผู้หญิง
เตะแรงขนาดนี้ ถ้าอยากให้ฉันตัดลูกหลานของคุณก็มาเถอะ แค่ฝีมือแบบนี้ยังจะมาหาเรื่องฉันอีก ตอนที่ฉันเล่นมีดอยู่ เธอยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ไปฉี่เล่นโคลนอยู่หรือเปล่า ช่วยด้วยช่วยด้วย พวกคุณสองคนแต่งตัวอะไรกันนี่ ช่วยกันหน่อยนะ วิ่ง วิ่งทำไม วิ่งทำไม ขาเธอเลือดไหลแล้วนะ ถ้าไม่หยุดเลือด เดี๋ยวขาจะใช้การไม่ได้ ไปให้พ้น หลิงซือฮาวา ฉันเฉินมอกซวนถึงจะเป็นก้อนเนื้อก็เถอะ ก็ไม่ต้องการให้เธออยู่ที่นี่ มาทำดีแซงเป็นคนดี ขายเธอให้คนอื่น เป็นความคิดของฉันและเฉินล่าหัว ไม่เกี่ยวกับเปาเอ๋อหลิงซือฮาวา ใครเหรอ ฉันนะ ผู้หญิงเลวเอาไม้ตีฉัน เนื้อเรื่องนี้ ไม่ใช่ละครสั้นที่ฉันเพิ่งดูไป2 ตอนเหรอ ตัวร้ายเริ่มต้นด้วยการตีแม่เลี้ยงใช่ไหม ฉันหลุดเข้าไปในเรื่องแล้ว ยังเป็นคนเดิม แม่เลี้ยงที่ถูกตีจนบาดเจ็บตั้งแต่ต้น
พวกเรามาเก็บบ้านของรองแล้ว
นั่นไอ้หกโหดไม่รับประกันเลยนะ พูดว่าจะสามารถพาเมียคนนี้หนีไปได้ไหม
ตอนนี้พวกเขาทั้งครอบครัวอยู่ที่นี่หมดแล้ว แล้วฉันจะไปครอบครองบ้านของรองได้ยังไง
หลิงฉุยฮวาเธอทำอะไรอยู่ รองเพิ่งนอนพักอยู่บนเตียงได้2 ปีเอง แล้วเธอจะขายลูกชายขายลูกสาวเลยหรือหนีไปกับผู้ชายแล้ว ใจร้ายแบบนี้ ผู้หญิงที่ประพฤติตัวเสื่อมเสีย ควรจะถูกลงโทษอย่างหนัก ยังไม่รีบวางมีดอีกเหรอ ตามฉันไปที่ศาลเพื่อรับโทษซะ พวกคุณเป็นใคร เข้ามาก็ใส่ร้ายฉันเลย ฉันขอแนะนำให้พวกคุณรีบหน่อย ออกไปจากบ้านฉัน ไม่อย่างนั้น ฉันจะไม่เกรงใจ
อย่าเข้ามานะ ชาวบ้านช่วยมาช่วยตัดสินหน่อย
หลิงซือฮวาจะฆ่าคนแล้ว
รีบมาดูสิ บ้านของลุงเซินเกิดเรื่องแล้ว
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
หลิงซุยฮวาจะฆ่าคน
ฆ่าคนเหรอ เรื่องวันนี้ ผู้หญิงชั่วจะต้องไม่ปล่อยไปแน่ ฉันกับพี่ชายต้องลงมือก่อนจึงจะได้เปรียบ ลุงป้านาอา ลุงป้านาอา แม่เพิ่งจะเอาฉันกับพี่ชายขายให้คนอื่น โชคดีที่ฉันกับพี่ชายวิ่งเร็ว เลยไม่ถูกจับได้ เลยไม่ถูกจับได้ พวกคุณดู ขาของพี่ชาย ถูกคนทำร้ายจนบาดเจ็บ ขอความกรุณาจากพวกคุณ ช่วยพี่ชายและฉันด้วย
ไม่เป็นไร อย่ากลัว ลุงจะช่วยคุณเอง
ทุกคนช่วยตัดสินหน่อย หลิงคุยวคนนี้จริงๆไม่ใช่คนดี เธอจะขายลูกชายลูกสาวหนีไปกับผู้ชาย ลุงป้านาอา อาและน้า พวกคุณต้องช่วย ให้เราตัดสินใจเถอะ ไม่ใช่พวกนายสองคน ฉันเมื่อไหร่จะต้องขายพวกนายให้คนอื่น เมื่อกี้ก็ชัดเจน แม่ อย่าไปตีเป่าเอ๋อ เป่าเอ๋อรู้ว่าผิดแล้ว
ลุกขึ้นเร็วๆสิ ดูสิทำลูกตกใจหมดเลย ขายลูก ยังนอกใจอีก หลิงชุยฮวา เฉินเล่าเอ๋อถ้ารู้ว่าคุณเป็นคนแบบนี้ โกรธจนตื่นเลยนะเนี่ย
ฉันเมื่อไหร่ถึงจะถูกจับได้ เด็กสองคนนี้ก็น่าสงสารจริงๆ พ่อคือคนตายทั้งเป็น แม่เลี้ยงไม่ใช่คนเลย เธอนี่ ใช่แล้ว ชาวบ้านพูดสิ เธอสมควรโดนแช่ในกระบอกหมูไหม จุ่มหมูจุ่มหมู ทุกคนหยุดพูดได้แล้ว เสียงดังเกินไป นึกออกแล้ว ในเรื่องเดิม คือพวกเขาซื้อคนมาทำให้ตกใจ ขายครอบครัวหลิงซุยฮวาไป3 คน โชคดีที่คุณป้าดู2 ตอนแรกมาแล้ว คุ้นเคยกับเนื้อเรื่อง ไม่งั้นก็จะโดนพวกคุณ2 คนหลอกตาย ดีจัง2 คนนี้น่ารักจัง กล้าทำอะไรลับหลังฉันก็อย่ากลัวที่จะถูกเปิดเผย เชื่อไหม เดี๋ยวฉันจะเรียกลูกชายกลับมา ให้ชาวบ้านตัดสินกันดูนะ พวกคุณนี่น่ารักจังพี่ชายพี่สาว มันทำให้คนในครอบครัวต้องเจ็บปวดได้ยังไง
ให้เงินอะไร ฉันจะพาไป ก็คือทั้งครอบครัวของพวกคุณ
ลุง เธอ สิ่งที่เธอพูดเป็นความจริงไหม
อย่าเชื่อเธอ เธอพูดจาไม่จริง คุณกล้าหมิ่นประหมิ่นทาฉัน ฉันจะฆ่าคุณ
กล้าทำตัวเกเรต่อหน้าฉัน ลองคิดดู หัวของคุณหนัก หรือว่ากำปั้นของฉันแข็งแรง มาเถอะ มาเถอะ
ฉันคิดว่าสิ่งนี้เป็นแค่ความเข้าใจผิด นี่เป็นแค่ความเข้าใจผิด
ใช่แล้ว ฉันยังมีข้าวอยู่บนเตา ถ้าไม่มีอะไร เราก็กลับกันก่อนนะ หลิงซุยฮวา คุณทำร้ายผู้ชายของฉัน ก็ไม่สามารถทำร้ายฉันได้แล้วนะ
ไปไป
แม่ คุณเก่งมากเลย คุณเรียนรู้ทักษะการต่อสู้เหล่านี้เมื่อไหร่ มาได้อย่างไร ช่วยสอนเบาๆได้ไหม เก่งจังเลย แม่ยังเก่งกว่านี้อีกนะ ห้ามวิ่ง ขาเธอนี่ ถ้าไม่ดูแลดีๆจะพังนะ ไปให้พ้น ฉันไม่ต้องการให้เธอช่วย เธอผู้หญิงเลว รอให้ฉันโตขึ้น ฉันจะฆ่าเธอให้ได้ ลูกกระต่าย กล้าขี้เกียจใส่ฉัน แม่ มือของเบาเย็นมาก ได้ไหม พักสักครู่แล้วไปซัก ห้ามหาข้ออ้าง เสื้อผ้าเหล่านี้วันนี้ ถ้าซักไม่เสร็จ ฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ฉันบอกให้เธอทำงาน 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 หลิงซุยฮวาอย่าไปตีน้องสาวของฉัน ถ้าจะตีก็มาตีฉันเถอะ กบฏเหรอ ดีเลย วันนี้ฉันจะตีทั้งสองคนเลย สองตัวเล็กนี่ สองตัวเล็กนี่ สอนให้รู้จักขี้เกียจ เจ้าของเดิมนี่ไม่ใช่คนเลย ไม่แปลกใจเลยที่หมาเฝ้าบอกว่าทั้งสองคนโตขึ้น ต่างคนต่างใจร้าย ยังทำให้แม่เลี้ยงกลายเป็นคน หรือว่าในชาติที่แล้วทำให้เด็กพวกนั้นต้องเดือดร้อน ฟาดละใจให้ฉันมาชดใช้กรรม เมื่อได้สิงร่างนี้แล้ว ก็ต้องมีชีวิตใหม่ นี่ของเจ้าของเดิม ฉันจะเป็นคนชดใช้ ยิ่งไปกว่านั้นฉันลิงเทียน ไม่เชื่อ ฉันเป็นสาวนักสืบแห่งศตวรรษที่ 21 สอนลูกสองคนไม่ไหวแล้ว พี่ชาย ผู้หญิงใจร้าย ไม่เป็นไรใช่ไหม เจ็บมากเลย ไม่เป็นไรนะพี่ชาย ผู้หญิงใจร้าย ฉันก็รู้แล้ว คุณไม่มีใจดีเลย ถ้าฉันบอกว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจ คุณเชื่อไหม แม่เลี้ยงอีกแล้วที่รังแกพี่ชาย แม่เลี้ยงอีกแล้วที่รังแกพี่ชาย ไม่จริงหรอก จนขนาดนี้ยังไม่พออีกเหรอ พอใครกินได้ล่ะ เธอทำตัวเป็นอะไร ของมีค่าที่บ้านและข้าวของ
和粮食
ไม่ถูกเธอเอาไปแลกแล้วเหรอ ไม่ต้องให้เธอไปแลกอาหาร เราทั้งครอบครัวคงอดตายแน่ พูดได้มีเหตุผล
呸！
นั่นไม่ใช่ฉัน จะไปไหนน่ะ ขึ้นเขาไปเก็บผักป่า ไม่อย่างนั้น ก็รอให้ทั้งครอบครัวอดตายเหรอ ขาเธอเป็นแบบนี้แล้ว นั่งอยู่เฉยๆเถอะ บ้านนั้น ฉันปีนขึ้นไปไม่ไหว แค่คุณคนเดียว เด็กๆ วันนี้เราจะกิน ซุปไข่ดอกไม้กันนะ นี่ คุณเมื่อก่อน ไม่เคยให้พวกเราเข้ามาที่โต๊ะเลย ยิ่งไม่เคยทำอาหารให้พวกเรากินด้วยซ้ำ เธอยังเป็นหลิงซือฮวาหรือเปล่า พี่ ผู้หญิงเลวคงไม่ถูก ตัวนั้นเข้าสิงหรอกนะ ไม่น่าใช่หรอก พี่ ฉันก็อยากกินเนื้อ
哎，
ไก่นี่ฉันจับเอง
抓的。
ฉันไม่กินอาหารเป่าเอ๋อกำลังโตอยู่ เธอให้เป่าเอ๋อกินหน่อยสิ เด็กสองคนนี้ก็ดูเหมาะสมกันดีนะ ฉันไม่ทำให้พวกเธอตายหรอกถือว่าดีแล้ว รีบให้ฉันดื่ม ดื่มเสร็จแล้วไปทำงาน
哎呀，
พวกเธอก็ถือว่าฉันเป็น
我是
ลบเลขแล้วเริ่มใหม่ รีบกินเถอะ แปลกๆ
怪怪，
เราไม่ต้องการให้คุณบริจาค ถ้าในนี้มี
这里面，
เป่าเอ๋ออย่ากิน ที่นี่อร่อยมาก เธอก็กินสิ เธอหิวมานานแล้ว
久了。
ตอนนี้สบายใจแล้วใช่ไหม จะไปไหนกัน พวกคุณจะไปไหนกัน ไม่คิดเลยว่าพ่อที่เป็นอัมพาตจะหล่อขนาดนี้ เสียดายจัง ตอนนี้ทำได้แค่ laying on the bed ทำอะไรไม่ได้เลย
ดูดีแต่ใช้การไม่ได้
รีบตื่นเถอะ รอให้ตื่นก่อน จะได้จัดการผู้หญิงให้หนักหน่วง ดูสิว่าเธอจะกล้ารังแกเราอีกไหม เจ้าหนู
小崽子，
ยกชามแล้วเรียกแม่ วางชามแล้วพลิกโต๊ะใช่ไหม
哎呀，你
เธอป้อนแบบนี้เหรอ ป้อนก็ไม่เข้าปากเขาเลย หกออกมาหมดเลย หลายปีมานี้ก็ไม่ปล่อยให้เขาหิวตาย โชคดีจริงๆ ไปฉันจะทำเอง เธอไม่รำคาญพ่อเหรอ ไม่เคยสนใจเขาเลยใช่ไหม เธอทำตัวเป็นคนดีอะไรอีกแล้ว เธออยากให้พ่อเสียชีวิตเหรอ จะได้ออกไปหาผู้ชายอย่างเปิดเผยใช่ไหม พวกเธอสองคนไม่ค่อยมีประสบการณ์แต่ความคิดกลับไม่เล็กเลยนะ ฉันไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอ เธอทำกับเราเรื่องเกินเลยมากมายขนาดนี้ ยังอยากให้เราหลงเชื่อคุณอยู่เหรอ พวกนี้ ทั้งหมดนี่ฉันทำเหรอ นี่เป็นความผิดของเจ้าของเดิม ทำไมถึงได้มาเป็นแบบนี้ทีละคน เหมือนติดตั้งระบบติดตามเลย ตอนที่อยู่ในทีมระเบิดยังไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน ไม่เคยแน่นขนาดนี้เลย ฉันรู้ว่าตอนนี้ฉันพูดอะไร
说什么
พวกคุณสองคนคงไม่เชื่อฉันแน่ๆ แต่ฉันสาบาน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่ตีคุณกับเป่าเอ๋ออีกเด็ดขาด และจะหาทาง ช่วยพ่อของพวกคุณ ถ้าฉันผิดคำสาบาน ฟ้าผ่าแรง ทำตัวหน้าหมั่นไส้ เราไปกันเถอะ บ้านที่แตกสลาย เด็กที่ถูกเลี้ยงผิด ฉันโชคร้าย เขาที่เป็นอัมพาต นี่เพิ่งเริ่มต้น ก็ให้คุณป้าผมขึ้นไปที่นรกเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง หนุ่มหล่อคนนี้ดีๆ กลับกลายเป็นเค็มไปแล้ว หลายปีที่ถูกเจ้าของเดิมทำร้าย ยังต้องดูแลพ่อที่เป็นอัมพาต ก็จริงๆแล้วมันก็ลำบากสำหรับเด็กสองคนนี้นะ ตั้งแต่ถูกฉันหลิงเทียนเจอ ฉันจะทำดีให้สุดความสามารถ จะให้คุณนวดตัวเต็มรูปแบบ
马杀鸡。
องค์หญิง บาดแผลของท่านยังต้องการเวลาพักฟื้นอีกสักระยะ ถ้าท่านยังไม่สนใจสุขภาพ แล้วยุ่งกับราชกิจ ถึงแม้ข้าจะเป็นหมอเทพก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้
โอ้
ฝ่าบาทท่านต้องดูแลสุขภาพของพระองค์ให้ดีนัก
ข้าคิดอยู่บ่อยๆในช่วงนี้ ตอนที่ถูกกบฏล้อมพระราชวัง คือท่านแม่ทัพหยุน พาทั้งสองพระโอรสของข้าฝ่าฟันผ่านกองทัพนับหมื่นท่าทางออกด้วยเลือด ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีข่าวของพวกเขาอีกเลย ไม่รู้ว่าพวกเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อิ่มมากเลย พี่ วันนี้ผู้หญิงใจร้าย เหมือนเปลี่ยนเพศอย่างกระทันหัน ทำอาหารให้เรา คุณพูดว่าเธอเปลี่ยนไปจริงๆเหรอ ถึงเธอจะช่วยเรา แต่คนมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างกระทันหัน ฉันคิดว่า เธอคงต้องการ ให้เราผ่อนคลายการระวัง ยังไงก็ควรระวังไว้ก่อน ใช่แล้ว เธอเคยตีและด่าพวกเราอยู่บ่อยๆ วันนี้ถือว่าได้ระบายอารมณ์ นี่มันอะไร นี่คือสิ่งที่หมอให้พ่อดูเมื่อครั้งก่อน ฉันขโมยพริกไทยมา กินทีเดียวหมด รับรองทำให้ผู้หญิงเลวขาอ่อนเลย ถึงจะมีเล่ห์เหลี่ยมก็ใช้ไม่ได้ แม่จ๋าดื่มซุปนะ วันนี้เชื่อฟังจังเลยนะ หอมจังเลย เด็กน้อย มึงขโมยไข่ไก่บ้านกูใช่ไหมเสินเสี่ยวฮูคืนมาให้กู นี่กูเก็บไว้ให้แม่กู นี่มันพริกไทย ไม่แปลกใจเลยที่ใจดีตักซุปให้กู เด็กซวยนี่ อย่าดื่ม ไม่ให้กูดื่มเหรอฉันจะดื่มให้ได้ซุปนี้หอมดีนะฉันสั่งเธอหลังจากนี้ต้องทำให้ฉันทุกวันเด็กนี่เธอผู้ปกครองเธอล่ะไม่มีมารยาทเลยเธอโง่หรือไงแม่ฉันชื่อหวังซื่อเฟิร์นเธอบอกว่าคุณถูกซื้อมาโดยตระกูลเฉินพวกเขาสองคนเกิดจากพ่อแต่ไม่มีแม่สอนเป็นเด็กป่าบ้านพวกคุณมีของอร่อยอร่อยต้องเคารพฉันด้วย คุณด่าคนไหนว่าเป็นเด็กป่าฉันจะสู้กับคุณแล้วนะคุณกล้าตีฉันเหรอ ปล่อยพี่ชายของฉัน เด็กน่ารังเกียจปล่อยฉันปล่อยฉัน ปล่อยพี่ชายของฉัน เด็กน่ารังเกียจมาที่บ้านฉันเพื่อกินโจ๊กยังกล้าตีลูกฉันอีกเจอกับป้าหน่อยก็ไม่ยอมเรียกป้าแม้สักคำวันนี้ฉันจะสอนเธอให้ดีว่าคืออะไรกับ5ข้อพูด4ความงาม3ความรักพูดถึงความมีมารยาทพูดถึงความสุภาพพูดถึงความสะอาดฉันเรียกเธอไม่ฟังก่อนหน้านี้เวลาทะเลาะกันไม่ว่าถูกผิด ผู้หญิงเลวไม่พูดพร่ำทำเพลงกลับมาทำร้ายพวกเราก่อนเลยยังกล้าหรือเปล่าถ้าไม่ผิดพลาดนะ ผู้หญิงเลวกำลังปกป้องพวกเราอยู่ กำลังปกป้องพวกเรา แม่ช่วยด้วย เธอกำลังทำอะไรอยู่ฆ่าคนแล้วนะ ปล่อยเสือเล็กหลิงซือฮวาคุณชั่วร้ายเกินไปแล้วคุณทำร้ายเด็กสองคนของบ้านเหล่าอี้ก็ยังพอรับได้ยังกล้ามาสั่งสอนลูกฉันอีกคุณต้องคุกเข่าตรงนี้เดี๋ยวนี้ขอโทษน้องเสือของฉัน ลองดูสิ ใครแกล้งลูกใครกันแน่ลูกชายฉันโดนทำร้ายขนาดไหนแล้วทำไมลูกชายฉันไม่ไปแกล้งคนอื่นล่ะต้องเป็นเขาที่ไปยุ่งก่อนแน่ๆลูกชายฉัน
นั่นแหละบอกเธอเลยตบมือข้างเดียวไม่มีเสียงหรอก
เธอกล้าตบสามีของฉันอย่าคิดว่าเธอแม่ไม่ลูกกำพร้าจะไม่กล้านะ เธอตบสามีของฉันทำไมยังตีฉันอยู่ ทำไมล่ะ ฉันให้คุณรู้ไว้ ยังตบให้ดังได้ไหม ดังไหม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  ดังไหม
หยุด ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคุณบีบคั้นฉัน ดูนี่ นี่คืออะไร
สัญญาเงินกู้
ใช่แล้วตอนนั้นพี่ชายคนที่สองยืมเงินฉัน5 สลึงเพื่อซื้อคุณ ถึงเวลาต้องคืนเงินแล้วใช่ไหม
ฉันมีค่าเท่าไหร่กันนะ5 ตำลึงเงินคุณป้าฉันจะคืนให้คุณ คุณพูดจาใหญ่โตจริงๆบ้านคุณตอนนี้จนแทบจะไม่มีอะไรจะกินแล้วคุณจะไปขโมยเงิน5 ตำลึงนี้จากไหน
ใช่แล้วและนี่มันก็ผ่านมานานมากแล้ว ตอนนี้ต้องคืนเงินไม่ใช่แค่5 ลี้เงินแล้วใช่ไหม ดอกเบี้ยทบต้นคำนวณแล้วคุณต้องคืนอย่างน้อย50 ลี้
50 ลี้ 50 ลี้ ยืม5 สลึงคืน50 สลึง แกนี่มันของเลว อยากกู้เงินดอกเบี้ยแพง จนต้องไปถึงหัวป้าของฉันเลยเหรอ
อะไรดอกเบี้ยแพงกันละเธอ อะไรดอกเบี้ยแพงกันละเธอ แมวหรือหมากันแน่ แมวหรือหมากันแน่ ดูให้ชัดเจน มีตัวหนังสือดำบนกระดาษนี้ เป็นลายเซ็นที่วาดโดยน้องชายคนที่สอง อย่าพูดว่าเรารังแกพวกคุณที่เป็นเด็กกำพร้า
ไปกันเถอะ เฮ้อย่าดื่ม
อย่าทำอะไรเลย คุณติดหนี้บ้านเราอยู่ บอกคุณนัก ของกินของใช้ที่บ้านคุณ ก็คือของของคุณ เราก็หยิบใช้ได้ตามสบาย ลูกชาย กินกิน กิน
คุณป้า พ่อยืมเงินเพื่อซื้อแม่เลี้ยง ถ้าไม่งั้นก็เอาเธอไปใช้หนี้เถอะ ถึงเราจะยังเด็กอยู่ แต่ก็สามารถดูแลพ่อได้
ก็ไม่ใช่ว่าคุยกันไม่ได้
ไอ้คนบ้า ยังไม่ได้คืนภาษีเลยนะ ยังคิดถึงน้องสะใภ้ของนายอยู่เลย ดีดีดีไม่ใช่แค่50 ตำลึงเหรอ คุณป้าฉันคืนให้แล้ว คุณมี50 ตำลึง ไม่มีหรอก ดังนั้นฉันตัดสินใจ คืนให้ใน3 วัน 3 วัน 3 วัน ถ้าคุณยังไม่จ่ายวันนี้ ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
ใช่แล้ว
พี่สะใภ้ เรื่องนี้คงไม่ขึ้นอยู่กับคุณ คุณหมายความว่าไง คุณยังอยากจะลงมืออีกเหรอ แม่ ฉันปวดท้อง ท้องปวดมากเลย ไม่ไหว
วันนี้ถือว่าคุณโชคดีนะ ถ้าไม่คืนเงินภายใน3 วัน ฉันจะไปฟ้องคุณที่ศาล รอหน่อย
พูดมาเถอะ มาจากไหนกันนะ แม่ เราไม่เข้าใจว่าคุณพูดอะไร ฉันไปซักผ้าก่อนนะ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ใส่ยา เอาฉันไปใช้หนี้นะ อย่าไปตีพี่ชายเลย ถ้าเป็นแบบนี้นะ ไม่ชอบการศึกษาที่เต็มไปด้วยความรัก ฉันจะให้พวกคุณรู้จัก ว่าความกดดันจะทำให้เกิดลูกที่ดีได้ยังไง แม่เลี้ยงจะตีเด็กแล้ว ฉันผิดเอง คุณก็รู้แต่จะมาที่นี่ตีเรา เธอยังไม่รีบคิดอีกเหรอ จะหาทอง50 ตำลึงยังไง ถ้า3 วันหลังเธอยังไม่คืนเงิน เธอจะตกอยู่ในสภาพไร้ที่อยู่ ก็แค่เงิน50ตำลึงเอง แค่เรื่องเล็กน้อยแค่เหล้าผสมน้ำเหล้าผสมน้ำแค่นั้นเองเราไปขึ้นเขาล่าสัตว์กันเถอะบนเขามีเงินเต็มไปหมด คุณล่าสัตว์เป็นไหม ในหมู่บ้านไม่มีใครเลย ที่สามารถดึงคันธนูของพ่อฉันได้ คันธนูนี้ใช่ไหม เก่งจังเลย แรงยังแรงอยู่เลย คือฝีมือมันยังไม่ดีเท่าไหร่ผู้หญิงเลวสามารถดึงคันธนูของพ่อได้ เธอยังเป็นผู้หญิงเลวที่รู้แค่ทำร้ายฉันและพี่ชายอยู่หรือเปล่าก่อนขึ้นเขาไปล่าสัตว์ ต้องปรับปรุงก่อน ดูให้ดีนะ ตอนนี้เป็นช่องปรับลม
修正槽，
ลมพัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้เอียงไปทางขวาบน2 นิ้ว
偏两指放。
พูดเหมือนกับว่าจริงจังมากเธอทำให้ธนูของพ่อเป็นแบบนี้ได้ยังไงรอให้พ่อตื่นแล้วดูสิว่าเธอจะอธิบายยังไง ยิงโดนแล้วหลิงชุยฮวาเธอเก่งจริงๆเลย นั่นสินะ มาฉันจะสอนเธอ ฉันทำได้ไหม
哎呀，来，
ย่อตัวลง กดไว้ นี่คือธนูบน เวลายิงลูกธนูให้เสียบตรงนี้
插在这里。
ทำไมต้องรีบขนาดนั้นนี่ก็ยิงไม่เข้าหรอก มีไก่อยู่ตรงนั้น พอดีเลย ยกข้อศอกให้ขนานหายใจให้สม่ำเสมอ เล็งเป้าหมาย ฉันยิงโดนแล้วฉันยิงโดนแล้วหลิงซุยฮวาเธอบอกว่าเธอมีความสามารถนี้ทำไมก่อนหน้านี้ถึงยอมอดตายไม่ทำล่ะเก่งไหมล่ะ เรียกฉันว่าแม่สักครั้งพรุ่งนี้ฉันจะสอนเธอต่อ ไม่อย่างนั้น
否则的话，
หลิงซุยฮวาฉันรู้ว่าคุณไม่มีเจตนาดีอยากให้ฉันเรียกคุณว่าแม่ไม่มีทาง ตัวเล็ก
小东西。